สอง สาม ยืดไปเลย
โอ้ เป็นดารากันทุกคนเลย เข้ากล้องหมด
โอ้ น่ารักจังเลย มาช่วยกันขนเลย โอ้ ดี ตอนนี้กำลังลำเลียงของบริจาค พี่น้องๆ ชาวปากะยอมาช่วยกันนะ เขาก็เตรียมพร้อมมาช่วยกันยกลำเลียงไป
เนี่ย เหมือนเรือที่
ใครจะลงไปนั่ง เปียกแล้ว อาบน้ำแล้ว นะ ก็ให้ปลอดภัยนะ ให้ทุกคนปลอดภัยนะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีนี่คือว่าเลิก
เลิกอีกอกา
เอ้ย เลิกอี
เลิกอีกอกา
အဝဲကလၢန့ၣ်သံကိးဂၤဒဲးလံ, မတၤတန့ၢ်ဒံးဘၣ်အိၣ်ဒံးဧါ.
ขอถ่ายรูปก่อน
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อาตมา ได้นำสิ่งของ ที่ญาติโยมชาวตำบลบ้านบ่อ หรือพื้นที่ใกล้เคียงแม้แต่โรงงาน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทสุรีอินเตอร์ฟู้ดไม่ว่าจะเป็นโรงงานเอเชียนบริษัทเอเชียน ไอ้นำข้าวปลาอาหารแห้ง ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารปลากระป๋องสิ่งทั้งหลาย ที่อำนวยความสะดวกสบาย ช่วยผู้ประสบภัย จาก พื้นที่ ที่เกิดภาวะสงคราม ภาวะ ที่ไม่ให้ความไม่สงบ วันนี้ได้นำมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็จะมีโครงการอย่างนี้ต่อไปเพราะอาตมาเดินทางมาเห็นเอง รู้เอง และเดินทางไปเอง นะจึงรู้ว่าไม่ได้เอาไปกองไม่ได้เอาไปวางไว้ยังสถานที่ต่างๆนำไปแจกให้ถึงมือ นะหลายคนหลายท่านที่มาร่วมกัน นะ
ทำต่อไหมคะทำต่อ
ขอพร้อมทั้งก็จะมี ก็ทำต่อโยมถือว่าทำต่อนะไม่ว่าจะเป็น ทีมงานของคุณรฎาวัญวงศ์ ศรีวงศ์ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันพร้อมทั้งคุณเค นะที่ขาดไม่ได้อุดมศักดิ์นะที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันและพลเอกชัยเดชบุญรอด
อุดมศักดิ์
ที่ได้เดินทางมาพร้อมกันให้ความสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้แก่อาตมา หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ให้บอกพรรคเสมอภาคเลยนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าอาตมาไปแต่ถือว่าโยมเองก็มาช่วยกันอนุเคราะห์จริงๆไม่ได้มี สิ่งอื่นสิ่งใดสิ่งที่อาตมาได้ก็คือคนที่มาช่วย และโยมก็ช่วยกันด้วยใจจริงๆนั่งเรือไปด้วยกันมีความสนุก แจกด้วยความมีความสุขด้วยกันนั้น ถือว่าเป็นบุญที่ บุญจัดสรรทุกคนมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายมาร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้ โครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นต่อๆไปโยมถือว่าจะมีมาอีกโยมเพราะว่าอาตมาเองเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วเดินทาง อยากจะทำในด้านของสาธารณสงเคราะห์ แต่วันกลับไปก็จะไปแจกในพื้นที่ของในตำบลตัวเองในวัดตัวเองเดี๋ยวจะหาว่าแจกที่อื่นแล้วบ้านตัวเองไม่แจก นะถือว่าก็จะเตรียมไว้ว่าทั้งหมดวัดใหญ่บ้านบ่อมีทั้งหมด9หมู่ 9หมู่ก็หมู่1หมู่2หมู่3หมู่4มีทั้งหมด9หมู่ ก็จะแจกข้าวสารพร้อมทั้งปลากระป๋องแล้วก็ไข่ ให้กับประชาชนชาวตำบลบ้านบ่อทั้ง9หมู่ผู้ที่ เรียกว่ามีรายได้น้อยนะในพื้นที่ของตัวเองหรือว่าผู้ ชื่อผมดาโพครับ ผมอยู่บ้านอินดูท่า ครับผมขอบคุณแทน ชาวบ้านอินดูท่าทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยเหลือ พวกเรากะเหรี่ยงฝั่งกะเหรี่ยงครับขอบคุณทุกท่านและทุกคนด้วยครับขอบคุณมากครับ
တၢ်ဘျုးလီၤ. ယမံၤလၢစီၤကတိၤနီၤ, ယအိၣ်လၢအံတူၢ်ထါ ကဲဒဲကဝီၤခိၣ်, ဒီးပၢဆှၢဝဲဒၣ်အံတူၢ်ထါကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ် လၢအမ့ၢ်ဒဲကဝီၤခိၣ်န့ၣ်ခံနံၣ်လံ. အဃိဒီး ခဲမ့ၢ်ဒၣ်မူဒါလၢအိၣ်လၢယစုပူၤ, အဃိဒီးလၢတကတီၢ်အံၤဟီန့ၣ် ယလီၤဆီဒၣ်တၢ် ပဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ဖိတဖၣ်မ့ၢ်နီၤ ဟဲ ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤပကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢ တၢ်အီၣ်တၢ်အီမ့ၢ်ဂ့ၤ မျိုးမျိုး အဃိဒီးပစံးဘျုးဘၣ်ဝဲသ့ၣ်ဒိၣ်မး ခီဖျိလၢတၢ်အိၣ်မၤစၢၤဝဲဒၣ် ပဒဲကဝီၤ ကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢတၢ်အီၣ်တၢ်အီသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ပစံးဘျုးဝဲသ့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကမၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ ပကီၢ်ဖိ ဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ တၢ်ဖံးတၢ်မၤ လၢပှၤကလုာ်အဂီၢ် လၢကညီဖိအဂီၢ် ပှၤဘၣ်ကီဘၣ်ခဲအဂီၢ် အဃိန့ၣ်ဒီး တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤကလူၤပိာ်အခံန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဝဲပဒဲကဝီၤကမျၢၢ်ခဲလၢာ်အခၢၣ်သး စံးဘျုးသုဝဲသ့ၣ်ဒိၣ်မး.